มีที่เด็กเล่นเล็กๆอยู่หลังบ้านดูเด็กก็มาเล่นสิคะพี่น้อง อายุ7-8 ขวบ 9 ขวบ <laughs> น่ารักนะเด็กนะ มาเล่นด้วยกัน คิดถึงลูกตอนเล็กๆนะ ก็เล่นอย่างนั้นแหละค่ะพี่น้อง น้องดอกฟ้า น้องดอกฟ้าก็เล่นอย่างนั้นแหละ นี่บรรยากาศ 20 องศาวันนี้ค่ะ วันนี้วันศุกร์ 20 องศาตอนเย็นๆแล้วค่ะ ตอนเย็นๆแล้ว บรรยากาศหลังบ้านค่ะ ได้ยินเสียงเด็กเช้าๆก็มีชีวิตชีวานะคะพี่น้องค่ะ ได้ยินเสียงเด็ก บรรยากาศหลังบ้านค่ะ ต้นผักงามงามบนระเบียงดูสิ มะเขือเทศขึ้นจะถึงเพดานแล้ว <laughs> ผักงามงามมากเลย พริกเพาะเองดูสิงามจิพี่น้อง มันเริ่มแตกสาขาแล้วล่ะ แตกกิ่งก้านสาขาแล้ว งาม เวลาปลูกบนระเบียงผักมันจะงามงาม ปลูกข้างล่างไม่ค่อยงามค่ะ เด็ก สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกันตอนค่ำๆค่ะ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มแล้วแหละพี่น้องค่ะ วันศุกร์ เกือบ2 ทุ่มแล้ว แต่มันยังไม่มืดนะ ตอนนี้มันมืดช้าค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ อันเป็นที่รักเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มานั่งมาพูดมาคุยกันปลายสัปดาห์นะวันศุกร์นะพี่น้องค่ะ วันนี้ Khawnorkna อย่างที่บอกไปคลิปก่อนว่าไม่ได้ไปทำงานกับพี่น้อง เพราะว่าไม่สบายค่ะ ภูมิแพ้โรคภูมิแพ้เกิด อาการหนักค่ะเมื่อวานก็เลยนั่นแหละก็เลยก็ต้องอยู่บ้านกับพี่น้องค่ะแน่นหน้าหกอะไรเราก็ต้องระวังนะ การใช้ชีวิตกับพี่น้องค่ะการใช้ชีวิตของคนแต่ละคนก็ เราก็อย่าประมาทนะคะพี่น้องค่ะอย่าประมาท พูดถึงอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะ เวลาเรารู้สึกไม่สบายเหมือนเรารู้สึกไม่สบายเราก็ต้องอยู่บ้านนะ ถ้าไปทำบางทีอาจจะช็อกไปทำงานอาจจะช็อกหรือเป็นอะไรไปก็ได้นะพี่น้องค่ะ ใครมันจะไปรู้นะยิ่ง ถ้าเราไม่สบายอะค่ะพี่น้องนั่นแหละเราต้องรู้ตัวของเราเองนะพี่น้องค่ะไม่สบายเราก็อยู่บ้านถ้าเราเกิดอะไรไป กับชีวิตของเราใครก็ช่วยไม่ได้นะคะพี่น้องแล้ว เราก็ช่วย ไม่ได้ค่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ตัว นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่าไปเชื่อใจใคร อย่าไว้ใจใครอย่าเชื่อใจใครอะไรอย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะการใช้ชีวิตนะ เดี๋ยวนี้นะมิจฉาชีพอะรอบด้านเลยรอบด้านรอบตัวเรากับพี่น้องแล้วยิ่งเกิดสงครามสงอะไรด้วยเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้องค่ะสงครามก็เกิดเห็นไหม สงครามก็เกิดแล้วก็คนก็มานะพวกลี้ภัยพวกหนีภัยพวกอะไรอะนะ มากันเต็มเลยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะพี่น้องยิ่งที่รอตเตอร์ดัมนะ ยิ่งที่รอตเตอร์ดัมที่จังหวัดที่ Khawnorkna อยู่นะคนแบบว่าหลายเชื้อชาติหลายสัญชาติอยู่รวมกัน150สัญชาตินะ เวลาไปเดินในป่าในอะไรนะตอนนี้นะ Khawnorkna ไปเดินเวลาไปเดินไม่ค่อยไปเดินในไปลึกๆไม่ค่อยไปนะเพราะว่าใบไม้ใบอะไรมันปิดหมดนะ ใบมองกันไม่เห็นจากตรงนี้ไประเบียงเนี่ยจากโทษทานข้าวนี่ไประเบียงยังมองกันไม่เห็นเลยเพราะว่ามันใบไม้ฤดู ซัมเมอร์ใบไม้มันก็เต็มเราก็มองใครไม่เห็นยังไงอะค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้น นั่นแหละ Khawnorkna ก็เวลาไปเดินก็เดินแบบสั้นๆนะทางสั้นๆนะคะพี่น้องขาทางสั้นๆนะที่ว่ามันออกมาทางใหญ่ซอยสั้นๆนะพูดอย่างนั้นนะซอยสั้นๆเวลาไปเดินนะคะพี่น้อง นั่นแหละ เราต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ยิ่งสงครามยิ่งอะไรนะชีวิตมันไม่ค่อยปลอดภัยนะคะพี่น้อง จริงไหมคะแล้วทีนี้ ก็นั่นแหละบางทีคนที่มาอยู่ จะมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์หรือมาอยู่ใหม่ๆนะคะพี่น้องขาน้องๆที่มาอยู่เนเธอร์แลนด์ใหม่ๆหรือยังไงก็ ต้องระวังตัวนะคะอย่าไปเชื่อใจใคร อย่าไปเชื่อใจใครอย่าไว้ใจใครกับพี่น้องอย่าไว้ใจใครเหมือนยกตัวอย่างเหมือนตอนที่ Khawnorkna มาอยู่เนเธอร์แลนด์ใหม่ๆนะไม่รู้จักใครเลยสักคนหนึ่งเหงาไม่มีใครไม่รู้จักใครมีแต่มีอยู่แต่กับสามีแล้วก็แม่สามีแต่ก็ Khawnorkna ก็อยู่ได้นะไม่เป็นไร Khawnorkna ก็อยู่ได้แต่ตอนนั้นเรามาเจอ เพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆที่เรามาซื้อบ้านนั่นแหละพี่น้องขาอยู่ใกล้ๆ ห่างกันไปก็ ประมาณ5ประตูอะนะถัดไป5ประตูอยู่ห่างกันนะพี่น้องค่ะตอนนั้น Khawnorkna ก็ดีใจนะพูดถึงนะพอรู้จักคนไทยแต่เขาอายุยังน้อยแต่เขามาอยู่ก่อน Khawnorkna ประมาณ5ปีค่ะพี่น้อง นั่นแหละที่เคยเล่าให้ฟังว่า มี ก็มาอยู่ข้างๆคนไทยอะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วทีนี้ ตอนที่นั้นน่ะก็นั่นแหละค่ะพี่น้องบางคนพอเรารู้จักคนไทยเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครเราก็ดีใจบางคนก็มาบอกกับเราว่าเขาทำงานสถานทูตตอนนั้นก็รู้จักคนไทยตอนมาอยู่ใหม่ๆก็บอกว่าเขาทำงานสถานทูต ก็บอกว่าเขามากันกับน้าเขาสองคนแล้วตัวเขาด้วยก็บอกเขาทำงานสถานทูตว่าอย่างเงี้ย เขามาพูดเหมือนกับว่าพูดว่าเราอะเพิ่งมายังไม่รู้อะไรอะไรอย่างนี้มึงนะคะพี่น้องค่ะแล้วสรุปแล้วไม่ได้ทำงานสถานทูตอะไรเลยก็เป็นเมียฝรั่งทั่วไปนั่นแหละค่ะเป็น มีแฟนของ คนเนเธอร์แลนด์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละเราก็ไม่รู้นะว่าเขาทำไมเขาถึงพูดว่าเขาทำงานสถานทูตทั้งๆที่ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเลยที่สถานทูตเวลาเราไปอะนะพี่น้องจะ เมื่อก่อนอะนะ หลายเรื่องไปสถานทูตโน่นนี่นะไปทำเรื่องโน่นเรื่องนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปแล้วค่ะ ก็คนเดิมๆนั่นแหละนะผู้ชายส่วนมากผู้ชาย 3-4 คนนะที่สถานทูตอะท่านทูตแล้วก็คนโน้นคนนี้อะนะ แล้วผู้หญิงก็ เป็นแม่บ้านหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ไม่ค่อยมานั่งที่โต๊ะนะที่สถานทูตอะที่เคยเห็นนะ ก็ไม่ค่อยมานั่งที่โต๊ะทำงานนะ จะนั่งอยู่เป็นอะไรนะเป็นคนทำกับข้าวหรืออะไรก็ไม่ทราบนะ แต่เวลาจะถามอะไรก็บอกว่าต้องไปถามพนักงานที่เป็นทำงานที่ พนักงานที่ว่าเป็นผู้ชายอะนะคะ พี่น้องกานั่นแหละบางคนก็มาบอกมาเล่าว่าตัวเองทำงานเป็นสถานทูตโน่นนี่นั่นแต่ก็ตามความจริงแล้วก็ไม่ได้ทำงานสถานทูตหรอกก็เป็นเมียฝรั่งเมียคนเนเธอร์แลนด์ผู้ชายเนเธอร์แลนด์นั่นแหละ เราก็ไม่รู้นะว่าสาเหตุอะไรถึงเขามาบอกเราพอเราเจอ เรามาอยู่ใหม่ๆอย่างเงี้ยเราเจอเขาแล้วเขาบอกว่าทำงานสถานทูตก็ตลกนะตั้งแต่ตอนนั้น เราก็ไปติดต่อสถานทูตไม่เคยเห็นกับพี่น้องขาไม่เคยเห็นแล้วก็นั่นแหละพี่น้องยิ่งน้องน้องๆมาอยู่ใหม่ๆอะนะมาอยู่ใหม่ๆอย่าไว้ใจใคร เวลาจะคบใคร เจอใคร พินิจพิจารณาให้ดีค่ะพี่น้องค่ะอย่าไปเชื่อใจใครนะคะอย่าไปเชื่อใจใคร Khawnorkna ไม่ได้ว่าคนโน้นคนนี้ไม่ดีนะไม่ได้ว่าอย่างนั้นเลยไม่ได้ว่าคนโน้นคนนี้ไม่ดีแล้วตัวเองก็ไม่ใช่ดีหมดแล้วจะไปว่าเขาทำไมจริงไหมคะพี่น้องนั่นแหละว่าแต่มาคุยไงมาคุยว่าน้องๆหรือคนที่มาอยู่ใหม่ๆอย่าไปเชื่อใจใคร ไว้วางใจใครเดี๋ยวนี้คนอิจฉากันโน่นนี่นั่นนะมา สมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนกับพี่น้องมันไม่เหมือนตอนที่เราพูดถึงมา ก่อนปี 2000 อ่ะก่อนปี 2000 หรือว่าก่อนปี 2010 อ่ะตอนนั้นยังสนุกสบายอยู่กับพี่น้อง นั่นแหละก็เลยมาพูดมาคุยกันก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะนะ Khawnorkna ก็พูดไม่เก่งก็แต่ก็อยากพูดกับพี่น้องแหละพี่น้องกะ Khawnorkna ก็อยากพูดกับพี่น้องแต่ก็พูดไม่เก่งนะก็พูดไปอะนะก็อยากพูดอะ ก็นั่งอยู่เฉยๆจัดโน่นจัดนี่จัดเสื้อผ้าลูกเอาเสื้อผ้ามาให้ เอาไปทิ้ง3กระสอบใหญ่ๆค่ะเดี๋ยว Khawnorkna จะให้ดูนะคะพี่น้อง นั้นลาไปก่อนอีกนะคะมาพูดคุยกันแล้วก็ นั่นแหละค่ะ ทุกๆวันแหละพี่น้องเจอกันใหม่นะคะฝากช่องของ Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี้ค่ะพี่น้องค่ะเสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าของลูก3กระสอบใหญ่ๆเอาไปบริจาคกับพี่น้องมันจะมีที่บริจาคอยู่เราไม่ใส่ในตู้ข้างถนนเราไม่ใส่ เราไปใส่นะเราเอาไปให้ที่เขาเรียกว่าเนเธอร์แลนด์อ่ะเรียกว่า Kledingbank กับพี่น้องค่ะเอาไปให้ตรงนั้นเลยค่ะ3กระสอบของลูก Khawnorkna ก็เลือกบางตัวเสื้อในฤดูหนาวของลูกเอาไว้ใส่ไปทำงานทำอะไรได้อะค่ะพี่น้องค่ะเวลาไปทำงานมันจะได้อุ่นๆก็แต่อันนี้ก็พรุ่งนี้เอาไปบริจาคขนไปให้เขาค่ะ